สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดจัดพิธีวันพระบิดาแห่งฝนหลวง วางพานพุ่มถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะ วางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีและนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวร้อยเอ็ดเข้าร่วม โดยคณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เนื่องด้วยเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำริที่จะนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการบังคับเมฆให้เกิดเป็นฝน จนเกิดเป็นเทคโนโลยีฝนหลวง ที่ขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากให้แก่ประสบนิกรของพระองค์ที่ประสบภัยแล้ง และเป็นองค์ประกอบในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศจวบจนปัจจุบัน ทั้งนี้ประสงค์นิกรชาวไทยทั้งมวลต่างสำนึกและตระหนักว่าพระองค์ทรงตรากตรำพระวรกายในการทรงงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎรทั่วทุกภาคของประเทศไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยทรงมีพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลตลอดจนพระอัจฉริยภาพและพระวิริยะอุตสาหะ ในการทรงทุ่มเทให้กับการคิดค้นวิจัยและพัฒนาจนเกิดเป็นโครงการพระราชดำริมากมายนานับประการ ซึ่งรวมถึงโครงการฝนหลวงอันก่อให้เกิดประโยชน์คุณูปการอเนกนันต์แก่ปวงชนชาวไทยและนานาประเทศ
บรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ทรงตรากตรำพระวรกาย ในการทรงงาน ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นวันที่พระองค์ที่ประสบภัยแล้ง และบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของ มาประยุกต์ใช้ในการบังคับเมฆให้เกิดเป็นฝน เป็นโครงการพระราชดำริ มากมายนานาประ และนานาประเทศ ในโอกาสวันพระบิดา
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมแก้วมุกดาชั้นสองสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมที่ประชุมได้ชี้แจงบทบาทอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้ สามสิบห้า และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และพิจารณาจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดร้อยเอ็ด การดำเนินงานตามกฎหมายเพื่อให้การดำเนินงานของคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลต่อการคุ้มครองดูแลสุขภาพ และสภาวะความเป็นอยู่ที่เหมาะสม ต่อการดำรงชีวิตของประชาชนต่อไป ปิดท้ายข่าววันนี้ที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำทีมช่วยเหลือและให้กำลังใจเด็กสองขวบกรณีถูกครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทำร้ายร่างกาย วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำทีมเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ดศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือและเยี่ยมให้กำลังใจเด็กชายอายุสองขวบกรณีถูกครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บฟกช้ำณตำบลโพทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด จากกรณีเด็กชายวัยสองขวบมีรอยฟกช้ำบริเวณแผ่นหลังในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่งในอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเหตุการณ์เกิดจากการเข้าแถวเพื่อนำถาดหลุมอาหารกลางวันมาวางซ้อนกัน ในลักษณะเป็นเกมให้เด็กได้เรียนรู้ถึงการเก็บถาดอาหารให้เป็นระเบียบ โดยมีเด็กอายุประมาณ สองถึงสี่ ขวบซึ่งจะสลับกันอยู่ในแถวเมื่อถึงคิวของผู้เสียหายได้นำถาดหลุมมาวางซ้อนให้ตรงกับถาดที่วางก่อนหน้าแต่ใช้เวลาในการหมุนถาดนาน จึงถูกครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทำร้ายร่างกายทุบตีด้วยถาดข้าวที่เป็นเหล็กจนร่างกายมีบาดแผล ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดและหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและเยี่ยมให้กำลังใจเด็กชายอายุสองขวบซึ่งเด็กมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้แนะนำให้ปรับปรุงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่มีขนาดเล็กและแออัดให้มีขนาดใหญ่รองรับเด็กได้ดีขึ้น ในส่วนของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดได้เข้ามาดูแลเรื่องคดีความเรียกร้องค่าเสียหาย สามแสน บาทและไม่มีการยอมความและเน้นย้ำจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนอกจากนี้บ้านพักเด็กและครอบครัวมีแนวทางในการจัดอบรมให้ความรู้ด้านการดูแลเด็กและการตรวจสุขภาพจิตครูเพื่อเป็นการเพิ่มมาตรฐานและศักยภาพของครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ของ ชาติให้เป็นที่พึ่งของแม่ของยาย ให้ประสบความสำเร็จ ในชีวิตตลอดไปนะลูก โอเคสุขภาพแข็งแรงครับ
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ